สวัสดีครับทุกคนต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อ่านข่าวนะครับในเรื่องของการใช้ธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ไม่มี เลขทะเบียนที่ถูกต้องหรือไม่ได้รับรองจากกรมวิชาการแล้วเกิดผลเสียหายกับผลผลิตแล้วเวลาจะหาผู้รับผิดชอบ มันหายากเพราะหลังๆมาถึงกฎหมายถึงระเบียบเนี่ยจะเข้มข้นในเรื่องของการขายธาตุอาหารรองอาหารเสริมนะครับแต่ก็ยังมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่แอบขายกันอยู่ที่ไม่ได้รับทะเบียนถูกต้องและไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากกรมวิชาการขายกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็มีคนซื้อโดยที่ไม่รู้นะครับว่าเราจะซื้อแบบไหนยังไงถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วได้รับการทดสอบทดลองจริงๆจากกรมวิชาการมา วันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับจำได้ว่าในตอนก่อนๆนะครับที่ผม เคยอธิบายในเรื่องของการจะซื้อสารเคมีเกษตรแบบที่เป็นออนไลน์นะครับว่าเราจะต้องใช้วิธีตรวจเช็คยังไงหรือจะใช้แอป DOA ในการตรวจสอบเรื่องธาตุอาหารรองอาหารเสริมก็เหมือนกันครับก็สามารถจะใช้แอป DOA ตรวจสอบได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับกลับไปดูคลิปเก่าผมเรื่องการใช้แอปในการตรวจสอบ พวกสารเคมีเกษตรหรือพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมหรือปุ๋ยเคมีได้ นะครับจากแอป DOA นะครับทีนี้ก่อนจะมาคุยว่าเราจะดูยังไงว่าธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่เราซื้อมาเนี่ยดูจากภายนอกดูยังไงว่ามันเป็นธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ถูกต้องตามกฎหมายและผ่านกรมวิชาการเรามานิยามคำว่าธาตุอาหารรองอาหารเสริมก่อนนะครับก่อนที่จะไปอย่างอื่น เวลาที่เราซื้อ พวกธาตุอาหารหรือพวกอะไรก็ตามมาฉีดบำรุงต้นน่ะเวลาเราไปซื้อเราจะเรียกมันว่าซื้อฮอร์โมนขวดหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าซื้ออาหารเสริมพืชขวดหนึ่งคำว่าฮอร์โมนพืช กับ ปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนี่ยเราแยกกันนะครับ ฮอร์โมนพืชเนี่ยนะครับก็จะเป็นสารเคมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องขึ้นทะเบียนไม่เหมือนกันนะครับพวกนี้จะขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุอันตรายจะขึ้นทะเบียนเหมือนกับสารเคมีเกษตรนะครับในส่วนของธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนี่ยมันก็แยกมาอีกประเภทหนึ่งเพราะส่วนนี้มันอยู่ในส่วนของปุ๋ยก็จะขึ้นทะเบียนอีกแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนพืช หรือธาตุอาหารรองอาหารเสริมหรืออะไรก็ตามนะครับที่ขายในร้านเคมีเกษตรที่เราไปซื้อกันอยู่เนี่ยมีกฎหมายควบคุมทั้งนั้นครับต้องขึ้นทะเบียนตัวที่มันไม่เข้ากฎหมายควบคุมทะเบียนก็จะต้องมีกระทรวงพาณิชย์หรือกรมการค้าเนี่ยเขาจะมาควบคุม เพราะเขาก็มองว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่มันต้องควบคุมเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิตของเกษตรกรนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่ไม่รู้กฎหมายหรืออาศัย ช่องว่างทางกฎหมายในการที่จะไปทำพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมแล้วก็ไปขายตามออนไลน์ตามอะไรทั่วๆไปนะครับพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมหรือฮอร์โมนพืชอะไรก็ตามที่เราฉีดลงไปบนต้นพืช นะครับที่เป็นปัจจัยการผลิตพวกนี้ต้องขึ้นทะเบียนทั้งหมดนะครับไม่งั้นจะถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ซึ่งธาตุอาหารรองอาหารเสริมเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างผงหรืออย่างน้ำเนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องตามกรมวิชาการและมันมีการผ่านการทดลองและมันมีการตรวจสอบมาแล้วนะครับในก่อนที่มันจะมาขายเนี่ยมันมีข้อกำหนดเยอะแยะนะครับแต่ผมจะพูดถึงข้อกำหนด ที่ สำคัญนะครับในแง่ของคนที่จะผลิตเพื่อขายนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะต้องมีการจดทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์ในการที่จะผลิตเพราะว่ามันจะต้องเอา ปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยไปทดสอบกับกรมวิชาการแล้วขึ้นทะเบียนรับรอง ก่อนจะเอามาทำเป็นฉลากแล้วก็ขาย นะครับอยู่ดีๆเราจะไปเอาไอ้ซิงค์มาใส่นี่เอาไอ้นั่นมาใส่เสร็จแล้วมากวนๆกรอกใส่ขวดขายไม่ได้นะครับข้อที่2นะครับห้ามใส่อะไรนอกเหนือจากที่ระบุลงไปในฉลากนะครับอย่างเช่นเราระบุว่าอันนี้มันเป็นแคลเซียม 6% เป็นโบรอน 0.5% มันจะมีส่วนผสมของจิปไซโตไคนินหรือ IBA ฮอร์โมนพืชอื่นๆหรือจะ mix ใส่ยาเชื้อราลงไปด้วยไม่ได้นะครับ ข้อที่3นะครับอันนี้เกี่ยวเนื่องกับผู้ที่จะซื้อไปใช้นะครับก็คือข้อกำหนดของมันก็คือห้ามผู้ผลิตนะครับใส่คำอธิบายที่มันดูเกินจริง อย่างเช่นดกมากลูกใหญ่ลูกโตดกจนต้องหาไม้ลวกมาค้ำ อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวงใหญ่รวงโตรวงเหลืองใบเขียวอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นคำบรรยายเกินจริง อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อออนไลน์หรือไปซื้อตามร้านเคมีเกษตรด้วยนะครับอันไหนที่มีคำโฆษณาเกินจริงนะครับอันเนี้ยไม่น่าจะผ่านจากทางกรมวิชาการมาได้และผมได้ยินมาว่าบางครั้งแม้กระทั่งรูปของผลผลิตที่ดูสวยเกินไปเนี่ย ก็ไม่สามารถจะลงรูปแบบนั้นได้หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าธาตุอาหารรองอาหารเสริมในตลาดส่วนมากปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแต่รูปผักผลไม้รวมกองกันอยู่ตรงกลางนะครับจะไม่มีแบ่งแยกเป็นส้มเป็นมะนาวเป็นมะพร้าวส้มโออะไรเหมือนสมัยก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดข้อหนึ่งนะครับข้อที่4นะครับธาตุอาหารรองอาหารเสริมพวกนี้นะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างฉลากนะครับถ้าใครไปดูนะครับจะเห็นฉลากเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของที่เราซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างผงหรืออย่างน้ำนะครับ มันจะมีเลขที่เขียนว่าเป็นเลขรศทับปี ถ้าเป็นทะเบียนใหม่ที่ถูกต้องนะครับมันเริ่มต้นปี 64นะครับและเลขทะเบียนครั้งนี้ทุกๆ5ปีจะมีการต่อใหม่ นะครับฉะนั้นนะครับท่านที่ใช้ทะเบียนปี 64 ก็ปี 69 ก็จะหมดทะเบียนหลังจากที่ผมอธิบายมาถึงตรงนี้แล้ว บางทีครับมันก็ห้ามกันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบางทีในออนไลน์มันก็มีคนทำพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมมาขายกันเยอะใจจริงผมอยากให้ไปซื้อจากตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้อยากจะลองซื้อออนไลน์เนี่ยก็เอาวิธีการที่ผมว่าข้อแรกนะครับก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับอันไหนที่ถูกกฎหมายจะต้องมีผู้ผลิตชัดเจนมีเครื่องหมายการค้ามีทะเบียนการค้านะครับพวกนี้จะมั่วไม่ได้นะครับ ข้อที่2นะครับฉลากเนี่ยนะครับจะต้องเป็นฉลากที่ไม่ บรรยายสรรพคุณเกินความจริงดกมากเขียวทนเขียวนาน นะครับรวงเหลืองใบเหลืองใบต้งใบตั้งอะไรพวกนี้อธิบายไม่ได้ทั้งหมดนะครับข้อที่3นะครับต้องมีทะเบียนรสนะครับลองพลิกดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปตัวอย่างไว้ให้นะครับว่าทะเบียนรสเป็นแบบไหนนะครับแล้วทะเบียนรสเนี่ยมันปลอมได้ใช่ไหมครับถ้าปลอมได้เนี่ยเอาทะเบียนรสไปค้นกับแอป DOA อีกทีนึงท่านจะได้รู้นะครับว่า มีธาตุอาหารรองอาหารเสริมตัวนี้ในนามชื่อแบบนี้ของบริษัทนี้ขายอยู่จริงๆหรือไม่เขาขึ้นทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าที่ผมทำคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับที่จะเลือกใช้พวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมแบบนี้นะครับได้รู้นะครับว่ามันมีวิธีการเช็คของที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าไม่ใช่กรณีนี้กรณีเดียวนะครับที่เราเพิ่งเจอกรณีอื่นๆหลายๆครั้งเนี่ยที่มันไม่เป็นข่าวนี่มีเยอะและผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเจอเพราะว่าถ้าเราเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่มันไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับทางหน่วยงานราชการเนี่ยมันไม่มีใครรับรองว่าข้างในขวดที่เราซื้อมาใช้เนี่ยมันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงไหมมันก็คือการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่มันไม่คุ้มค่าไม่ตรงกับความต้องการของพืช เสียเงินเปล่า กับ2ที่เคยเจอก็คือธาตุอาหารรองอาหารเสริมบางตัวเนี่ยนะครับเขามีการผสมสารอื่นๆลงไปด้วยแล้วเขาไม่บอกบางทีเขาใส่ส่วนประกอบบางส่วนมาเขาใส่ฮอร์โมนบางตัวมาในบางกรณีไอสารที่เขาใส่มาฮอร์โมนที่เขาใส่มาหรือสารบางตัวที่เขาใส่มามันมีผลกระทบกับพืชในบางช่วงซึ่งเท่าที่ผมพบเห็นบ่อยๆเลยก็คือในช่วงที่พืชเป็นโรคซึ่งทำให้อาการของการเป็นโรคเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเวลาจะแก้ไขเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็จะต้องจ่ายเงินแพงมากขึ้น และก็ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าเวลาที่เราจะเลือกซื้อธาตุอาหารรองอาหารเสริมหรือสารเคมีเกษตรอะไรพวกนี้นะครับถ้าอยากจะซื้อออนไลน์ซื้อได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับให้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านนะครับเพราะว่า ร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาเคยขายสินค้าตัวนี้อยู่แล้วแล้วเขารู้นะครับว่าเวลาใช้กับพืชแล้วมีผลแบบไหนข้อที่2นะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนมั่นใจนะครับเพราะว่าภาครัฐเองเนี่ยเขาเข้าตรวจสอบตามร้านเคมีเกษตรเกือบทุกๆร้านจะโดนสุ่มตรวจสอบทั้งเรื่องของสารเคมีนะครับทั้งเรื่องธาตุอาหารแล้วก็เรื่องของปุ๋ยเนี่ยอยู่สม่ำเสมอนะครับโอกาสที่จะเจอสารเคมีเกษตรปุ๋ยหรือธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ไม่มี มาตรฐานเนี่ยผมบอกเลยว่าน้อยมากเพราะว่าโทษของการขายสารเคมี ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันค่อนข้างแรงแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทุกๆคนเขาไม่อยากจะเจอปัญหาเรื่องของการถูกดำเนินคดี นะครับฉะนั้นแล้วตามร้านเคมีเกษตรทั่วๆไปนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานทุกๆตัว นะครับหรือถ้ากรณีมีความผิดพลาดทางการใช้หรือมีความผิดพลาดทางการผลิต จากผู้ผลิตนะครับ แล้วมาทำให้ผลผลิตของเราเสียหายเนี่ย เราสามารถที่จะไปบอกตัวแทนจำหน่ายแล้วตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาจะเข้ามาแก้ปัญหา อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ผมรับประกันเลยครับว่าทุกๆบริษัททันทีที่ใช้ของเขาแล้วเกิดปัญหาแล้วเพื่อนๆไปแจ้งที่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยผมเชื่อว่าภายในไม่กี่วันเนี่ยนะครับบริษัทผู้ผลิตเขาจะเข้ามาหาถึงบ้านเลยนะครับเขามาดูว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงให้เราได้บ้าง สำหรับคลิปวิดีโอของผมวันนี้คงจบเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่อยากจะเลือกซื้อเลือกใช้ พวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมไม่ว่าจะใช้ซื้อผ่านออนไลน์หรือจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายในท้องที่เองก็ตามนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเวลาจะเลือกซื้อจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ